ก็ จากที่นะครับกองกำลังสารลีนะครับได้ ขอความ ช่วยเหลือไปทางศูนย์ทุ่นระเบิดแห่งชาตินะครับในการที่จะตรวจสอบ ครับทุ่นระเบิดที่ทหารของเราได้เหยียบนะครับ เมื่อวานนะครับหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดที่สามก็ได้จัดกำลังพล เข้าพิสูจน์ทราบนะครับ จำนวนเจ็ดนายนะครับ แรกที่เราไปเจอนะครับ จะเจอการวางระเบิดของ หน้าที่หมายนั้นประมาณสามทุ่นด้วยกันนะครับ ลักษณะการวางก็จะเป็นการวาง ลักษณะอยู่ผิวดินนะครับ ลักษณะการวางของสามทุ่นระเบิดนี้จะห่างกันประมาณสี่สิบเซนครับ ก็ลักษณะการวางก็จะมีใบไม้ปกนิดหน่อยนะครับ จุดที่สองนะครับจะเจออยู่ห้าทุ่นด้วยกันนะครับ ลักษณะการวางเช่นเดียวกับ จุดแรกนะครับ แต่รัศมีการวางก็จะกระจายออกไปนะครับ ห่างประมาณเก้าสิบเซนครับไม่มากนะครับ จากการกู้นะครับ ระเบิดทั้งแปดลูกที่ออกมาแล้วเนี่ย ตัวทุ่นระเบิด นะครับมีความใหม่นะครับ จะมีตัวอักษรที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ประกอบกับ การวางนะครับ ที่เจอมานะครับ ปกติ ของเก่าของใหม่นะครับ ถ้าเป็นของเก่าการวางมานานแล้วเนี่ยจะมีวัชพืชปกคลุมนะครับ ก็กู้ออกมาแล้วจะเห็นชัดเจนว่า เก่ากับใหม่เนี่ยจะแตกต่างอยู่ชัดเจนครับ สรุปว่าเป็นการวางใหม่ครับ
ทุ่นระเบิดใหม่นะครับ จุดที่วางก็ เลยแนว การวางกำลังของ กัมพูชามาข้างหน้าประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร เป็นทั้งแนวนะครับ ซึ่งหลังจากนี้ กองกำลังสุรนารีก็จะดำเนินการ เก็บกู้ทั้งหมดเนื่องจากว่าอยู่ในแผ่นดินไทยนะครับ โดยใช้ความระมัดระวังและก็ปรับสภาพ ให้เกิดความปลอดภัยครับ